รถก็ไม่เกิดแล้ว
ไม่ลองละพี่โกมาละ
พี่แต่ผมลองแทง
ฮะ
เอาพี่โกพี่เอาคนมาเยอะจังอะ โอ้ดูมึงว่าได้ซ้อมในเมือง
อะไรนะหมึกว่าไงนะน้อง
เอามาเยอะจังอะพี่ซ้อมคอมมูครับพี่ชาย
ไม่ได้มาก็ไม่ได้มาคุยเรื่องซ้อมพี่ยกสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับน้องทำอะไรอยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องหญิงสวัสดีครับ
โอ้ยโบ๊ทบอกเรื่องยัง
อะไรครับพี่ชาย
เรื่องอะเรื่องนั้นอะ
พี่ยกมันจะชวนปั่นสล็อตไอ้โก
เอาดีปั่นไหมล่ะพี่
ดึกดึกดึกไฟฟ้าไปด้วย
ได้ว่ากัน
แล้วน้องมาทำอะไรเนี่ย
มาคุยจะมาคุยกับเสียเวลาได้แหละพี่
ไอ้หมึกเอาเลย
กูเปิดเอาช็อตเลย
ไอ้ตอมว่าไอ้ตอมอ่ะ
เนี่ย
กูหาซีนอยู่ช่วงนี้
ไอ้หมึกเมื่อกี้
ครับ
ไอ้ตอมลูกที่ไหนอะลูกไหน
ลูกค่ายทหาร
ลูกค่ายทหารผมเป็นคนไปเล่น
หัวเหลืองที่ค่ายทหารใครอะ
หัวเหลืองที่ค่ายทหารโฟนปะนี่ปะคนนี้ปะ
โฟนเหรอ
ใช่ครับพี่
อยากใช้ยาเหรอ ฮะ
หมายถึงยังไงนะพี่
ไอ้แล้วมันแฟนน้องกูทำไม
เขาพูดว่าอะไรตอนให้ตอนบอกไปเลย
ผม
ตามมาพูดเลย
ก็คืออย่างงี้ครับผมเล่าให้ฟังคือเหลือผมคนเดียวใช่ไหมผมก็วิ่งไปเรื่อยๆแหละ
ไปไหนมาโทร
แต่บัสก็วิ่งมาไล่ปิดผมปกติก็ไม่เกิดอะไรขึ้นแล้วเขาก็วิ่งมาพูดว่า แบบนิ่งๆนะเสียงแบบเล้าๆเลยอ่ะ เนี่ยพี่มันไม่ใช้ยาเลยเนี่ยกูมียาเต็มเลยไม่ใช้ยาเลย
ไอพี่อ่านก่อนได้พูดหรือเปล่า
พูดครับพี่พูดครับอันนี้ผมพูด จังหวะจะซ้ำครับพี่ใช่
จังหวะจะซ้ำ
เพราะว่าบัส
แต่ว่าแต่ที่ตอนเล่าฟังคือบัสเป็นคนมาถึงก่อนแล้วบัสจะซ้ำไม่เหรอ
ผมหนึ่งก่อนครับ
บัสไล่แทงมาถูกไหม ผมโดดถูกไหม
ใช่ผมไล่แทง
ใช่แต่ว่าบัสไม่ได้ถือไม้
ถ้ากูเปิดกูได้ซีนไหมคนดู
พอโฟนซ้ำมาผมไล่โฟนออก
ใช่ครับพี่ใช่
ไม่แต่ที่จริงมันก็ไม่ต้องพูดก็ได้เปล่าคำนั้นอ่ะ เพราะว่าเราก็เล่นกันบ่อยนะ airdrop บ้านอ่ะบัสจะเสียงดังอะไรเราก็เล่นมันก็อารมณ์เกมว่าบัสเราเล่นกันตลอดแล้วมึงก็รู้ถูกป่ะน้อง
ใช่ผม
มันจะบอกว่าตายแล้วครับใช่มันก็เรื่องของไฟมันเรื่องปกติครับใช่พี่เข้าใจ แต่เรื่องแบบเรื่องใช้ยาคือยังไงพี่อันนี้พี่ไม่เข้าใจเหมือนกับจะโชว์หรอหรือ
มึงก็อธิบายมุมมองมึงไป
ไม่ใช่
อธิบายมุมมองมึงไปอย่างนั้นอะโฟน
ผมแบบไม่ได้เล่าจริงๆครับ
เราพูดทำไมล่ะอันนี้อยากรู้ ไม่ได้ใช้ยาเลยเพื่อนกูไม่ได้กดยาเลยนี่คือแปลว่าอะไรครับลองเล่าให้ฟังได้ไหม
ได้100นะพี่ว่าควักมีดโชว์ไปที
ประมาณว่าก็แบบผมหมายถึงว่าบัสอาจจะกลัวผมโดนยิงอะไรครับ
ไอ้โก แต่ทิวเป็นคนยิงแล้วไม่ล้มนะ
ไอ้ทิว
ไอทิวอยู่นี่ไหมมายังอ่ะ
มาเถอะที่จริงกูว่าเรื่องยิงล้มไม่ล้มอ่ะกูว่ามันผิดที่คำพูดมากกว่าเว้ยบางสุดท้ายแล้วอ่ะ คือ
กลัวอะไรว่าไหนๆก็โดนตีแล้วเปิดไปก่อนเลยกลัวอะไร
พูดดิที่จริงอ่ะ สุดท้ายน้องกูยังไม่ตาย
นะว่ามันนะ
กูพูดถูกไหมล่ะ
เพน13ก่อน15
โอน
ถูกครับถูกครับ
ว่า ไหวอยู่
พร้อมกันไหมล่ะในเมืองอ่ะอยากใช้ยาไม่ใช่เหรอไหมล่ะ
ผมว่ามันน่าจะอาจจะใช้คำพูดผิดไปนะพี่โกผมว่ามันไม่ได้ แซะหรืออะไรผมว่างั้นมากกว่านะ
ใช่เพราะว่าพี่ไม่ได้อะไรเลยเว้ยที่จริงอ่ะเพราะว่าสุดท้ายเราเล่น airdrop บ้านกันก็บ่อยถูกปะล่ะป้าจะเสียงดังหรือว่าน้องจะบอกน้อง MD จะบอกว่าตายอะไรมันก็อารมณ์เกมพี่ก็เข้าใจได้ปกติเว้ยแต่คำพูดที่โฟนพูดกับน้องพี่ว่ามันไม่ใช่ว่ะ จริงนะหมึกอ่ะมึงนึกภาพนะมึงนอนอยู่คนเดียวอ่ะแล้วคุณสมมติกูเดินมาแบบว่าไอ้เหี้ยยังไม่ได้ใช้ยาเลยว่ะเพื่อนว่าไงหมึก เหมือนว่าไง ง่ายจัด ชิลปะ ใช่ไหมหมึกชิลไหมสรุป
พี่โกสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มึงอธิบายไปโฟนมึงก็อธิบายเขาเข้าใจว่าที่มึงพูดแต่มึงพูดทำไมถ้ากูพูดมันจะเป็นเหมือนเป็นกูแก้ตัวให้มึงอ่ะมึงต้องพูดมัวมึงให้เขาฟัง
คือผมไม่ได้ตั้งใจจะร้องจริงครับเพราะว่าผม ก็รู้แบบจุดยืนตัวเองอยู่แล้วครับพี่ ผมแบบไม่ได้ตั้งใจจริงครับเรื่องเรา
รู้จุดยืนคือไงที่จริง
ไอ้หลุย บอกเปิดเกมจะไปรอน้อง
มึงกับกูหรือว่า MD กับไรลักษณ์มันก็ เทียกูเหมือนกันนะที่จริงอ่ะพี่ว่ามันก็ไม่ได้อะไรต่างกันแต่แค่ว่าสุดท้ายแล้วกูไม่พอใจไงคำพูดที่มึงพูดกับน้องกูอ่ะ แล้วทำให้กูพอใจได้ไหมล่ะ
เราเข้าแก๊งดิ
เสียไม่ได้คือถ้าแบบ รอบแรกไอ้รอบแรกไอ้โรมถูกปะคือพี่ก็พยายามแบบคุยตลอดเว้ยไม่เคยแบบว่ามาแบบ
ไอ้โรมไปทำอะไรอีกอะไอ้โรมไปกับไรลักษณ์ได้เหรอ
ไม่เข้าใจจริงๆเว้ยไม่เข้าใจแบบไม่เข้าใจเลยคือพูดเพื่อ แค่กิจกรรมปะ
ว่ามันก็ไม่มีหรอกโก
แต่ผมมองว่าไอโฟนอ่ะมันไม่ได้จะแซะหรืออะไรมากกว่านะพี่กบว่ามันก็รู้ตัวมันเองอ่ะ
พี่เข้าใจอ่ะบาสสุดท้ายมึงพูดมันก็ฝั่งมึงถูกไหมล่ะ แล้วน้องกูคนที่ได้ยินอ่ะ
กูเข้าใจมึงนะไอ้บาสที่มึงพูดอ่ะแต่หมายถึงว่าน้องกูที่ได้ยินแบบนั้นอ่ะ จริงนะกูว่ามันเล็กน้อยไม่หลายเรื่องแล้วเว้ย
มันไม่ต้องพูดก็ได้คำนั้นอ่ะ
มันไม่ต้องพูดตรงนั้นก็ได้
คือถ้ามาพูดแล้วแบบมาซ้ำผมเนี่ยแล้วบอกว่าเนี่ยกูซ้ำเองแล้วตายเลยผมยังไม่ได้ติดใจเท่าเรื่องนี้นะ
ต่อยมึงตะโกนตายเลยกูก็ไม่ว่านะมันก็อารมณ์เกมกูเข้าใจ
จะซ้อมข้อมูลจะซ้อมในเมืองแทน พี่ตอน
ถามกูแต่มันเฮดดิเนี่ยแต่มันเฮดมา
แถวนี้มั้ง
กูเล่น
ไม่แน่ใจ
ตายกันปกติไม่เห็นมีอะไรเลย
งานน้องแป๊บนึง สวัสดีครับ อะไร
ขอโทษขอโทษพี่
ต้องให้เขาพูดไปตอนเนี้ย
ถือว่าไงอ่ะ
ป้าว่าไงป้า
ก็พี่โกรธเอาไงพี่แต่ผมก็ขอโทษแทนน้องมาด้วยขอโทษพี่ตอมด้วยครับ ที่มันพูดไป
ขอโทษเลยครับพี่แต่ว่าเจตนาผมแบบไม่ได้จะเล้าจริงๆครับ
ไม่อ่ะ มาหลายรอบเลยเว้ยไอ้หมึกไอ้ขอโทษอ่ะ ขอโทษมันก็จบมันก็ง่ายอ่ะสุดท้ายแล้วอ่ะมันไม่ได้มีบทเรียนให้พวกมึงเว้ยจริงๆมึงอยากใช้ยามึงไม่ตีมึงก็จ่ายยาให้พวกกูมาแค่นั้นแหละ ฟอง50ชุดอ่ะยาวิ่ง100ยากันตัน50ถ้าไม่จ่ายก็ตีแค่นั้น2อย่าง
แค่นี้มันตีเลยเหรอโกน้องเลิฟ
ตีก็ได้พี่จ่ายยาก็ได้พี่ยกพี่
ผมขอคุยกันก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับได้
มานี่ดินี่ดิ
มันต้องได้แหละ มันยังไงมันก็ต้องได้แหละ บัส
จ่ายไป
บัสไม่ต้องคุยแล้วก็ไม่ต้องขอลดด้วยมันต้องเท่านี้แหละเขาไม่ลดให้หรอก
ใช่ไม่คือ ยามันมีอยู่ในตู้เอาได้เลยแต่ว่าก็คือ
ไม่เดี๋ยวขอเวลาเขาสักวันหนึ่งไหม
เวลาเล่นอันนี้เดี๋ยวเราคุยกันนะเรื่องเนี้ยมันไม่ได้เรื่องใหญ่โฟนมึงไม่ได้ผิดโฟน
กูก็รู้
ไม่อะไรก็จ่ายจบ
ไม่แต่แค่แบบว่านี่กูจะพูดให้แบบว่าแบบพูดกันแบบตรงๆเลยนะคือเขาแค่อยู่จุดเขาสูงกว่าเราแล้วเราแค่พูดไม่เข้าหูเขาแค่นั้นเองมันก็ระวังคำพูดแค่นั้นเองไม่มีอะไร
มึงก็เก็บไว้ในใจมันมีวันแก้อยู่แล้ว
อ้าวพี่โกไปไหนแล้ว ไปไหนแล้วครับ
เอาไงเนี่ย
เอาไม่เป็นไรพี่ให้เขาไปละ
โอ้เฮ้ยน้อง
ไม่พี่ยกอันนี้มันคนละส่วนกัน
พี่เกมสวัสดีครับพี่
อะไร
พี่หมึกเรื่องอะไรเนี่ยพี่เปิดเทอมวันแรก
เปิดเทอมวันแรกมามีเรื่องกันเลยกู
สวยเลยเหมือนวันนี้จะสวยเป็นวันสวยของผมอีกแล้ว
หมึกพรุ่งนี้น่าจะไม่ได้ซ้อมใช่ป่ะน้อง
ไม่ซ้อมพี่ต้องซ้อมครับ
อะไรพี่เกตอันนี้คืออะไรพี่เกต
ไม่ซ้อมเอาเวลาไปไหน
อะไรอ่ะโอ้ อะไรอ่ะ
พี่เกดสวัสดีครับ
ครับพี่
ไม่อยากหรอหรือว่าไง
พี่บ้านหาเรื่อง
มันเล่นไม่ได้พี่เดี๋ยวพี่เข้าแก๊งมาเดี๋ยวพี่รู้เอง
ไม่ทำอะไรเลยน้องเอ้ย
เดี๋ยวเข้าแก๊งมาจะรับปัญหาด้วยกันนั่นแหละพี่
สภาพแก๊ง
รู้เรื่องปัญหา แต่ว่าเราก็หยุดมายาวแล้วเราไม่มีตังค์เลยเหรอ
หยุดแต่มันไม่ได้
โอ้ยเอาดี
เอาง่ายๆไปสภาเขาหาเรื่องมาจนได้ตีอ่ะ
โอ้ให้ซะเยอะ
กูรู้อะไรมามากกว่านั้น
ไม่งั้นมันก็
ให้ซะเยอะเลยเนาะ
เองตลอดเลยนะน้องน้องพี่
แต่เราจะกิจกรรมมันยังแบบลำบากอะ
โอ้ให้เยอะเกินไม่เอาดีกว่าพี่ให้เยอะเกิน
มาหมึกว่าไงครับ
โอเคครับพี่โกดให้เวลาถึงเท่าไหร่ครับพี่สักพรุ่งนี้ได้ไหมพี่
ว่าเอาวันเนี้ยหมึกเอาวันเนี้ยเอาไปจ่ายเป็นเงินก็ได้นะเพราะว่าพวกพี่ขายยาอยู่7.5 ล้านจบเลยตรงนี้เลย50 ชุด
โอเคพี่ไม่ยาที่พี่บอกไม่ก็7.5 ล้านถูกไหมภายในวันนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องภายในวันนี้
ได้ครับพี่งั้นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมติดต่อไป
ขอคุยด้วย
ไม่นะนี่อยากได้ยา
ยาเดี๋ยวจ่ายเป็นยาไป
สนองหน่อยสนองหน่อย
ไอ้หมึก
ครับ
พี่ให้พรุ่งนี้ก็ได้แต่พี่เอาเป็นยาอย่างเดียว
ได้ครับพี่พรุ่งนี้ไม่เกินกี่โมงครับแต่พรุ่งนี้ได้แหละพี่ผมไม่สายหรอก
พรุ่งนี้ก่อนในดอกทุ่มครึ่งก็ได้หมึก
โอเคได้ครับได้ครับพี่
พอดีโอเคครับ
ได้ครับพี่ขอโทษแทนน้องด้วยครับพี่
คือพี่ไม่ได้อะไรเว้ยแต่ว่าแค่พี่ว่ามันมาหลายรอบแล้วพี่ว่าต้องคุยบ้างมันคือการวางตัวไว้หมึกที่สุดท้ายแล้วอะมันไม่ควรพูดกับคำพูดนั้นกับใครเว้ยมึงเข้าใจกูสื่อใช่ไหม
เข้าใจครับเข้าใจพี่
โอเคครับตาม
เอาที่เราคุยกันนะพี่โก
เรื่องซ้อมเหรอ
ใช่
ไม่ได้วันนี้มีซ้อมมีปอดวันนี้มีซ้อมมีปอด
โอเคโอเคได้พี่
โอเคครับ
เอาพวกเราเข้ามาข้างในก่อนมาพวกเราเข้ามาข้างในก่อน
ไม่ได้มาเจอได้ไม่คุยด้วยครับ
เดี๋ยวให้คุยครับพี่เดี๋ยวให้คุยครับ
คุยอ่ะโอเค
มาแล้วโอ้โห
น้องพี่ทำไมน้องพี่
ฮัลโหลครับพี่ลูกชิ้นเชิญข้างในครับพี่
คุยก่อนมาคุยก่อนเรียกเพื่อนมา
อะไรวะ
ก็คือมุมผมนะก็ฝั่งคือผมอ่ะมันแยกสองไฟถูกปะผมไม่รู้หรอกว่าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะแพ้หรือชนะผมก็วิ่งไปซ้ำไอ้บัสมันก็บอกว่าเดี๋ยวไอ้บัสซ้ำเองถูกปะผมก็บอกไอ้บัสว่ากูยังไม่ได้กินยาเลยนะยังไม่ได้กินยาเลยก็แบบผมก็แบบเอาไว้แก้แบบอีกฝั่งหนึ่งอ่ะก็แค่นั้นแหละ
มันเล็กน้อยเฮียกูจะบอกให้นะคำที่มึงพูดอ่ะมันเล็กน้อยเว้ย
ว่าผมก็พูดอย่างนี้กับทุกแก๊งทุกคนที่ผม
โอเคพวกมึงกูเข้าใจอันเนี้ยแต่ว่ามึงต้องดูจุดเราตอนนี้เราก็อันนี้อ่ะพูดถึงแค่โฟนพอมึงก็เคยอยู่จุดที่มึงสูงมาก่อนใครพูดอะไรไม่เข้าหูมึงก็เรียกมาคุยกับกูถูกไหมอันนี้อยากให้คิดกลับกันก่อนแต่ว่าอันเนี้ยเราแค่ระวังคำพูดตัวเองเฉยๆจริงๆอะเรื่องไม่มีอะไรแต่มันแค่มึงก็รู้ๆอยู่ว่าเขาอยู่สูงกว่าเราอะตอนเนี้ยเขาเป็นสิ่งที่ทำอะไรก็ได้อะอย่างนั้นอะ
คืออยากให้เก็บไว้ในใจนะคือไม่ใช่ว่ามึงสู้เขาไม่ได้นะแค่เราไม่มีของ
ตอนนี้มันยังไม่ได้เว้ยสภาพเรามันยังไม่พร้อมเฉย
ๆกูก็เข้าใจเขาเว้ย
นั่นแหละ
ใจแล้วเหรอ
ไม่หนักไม่หนักพี่ไม่หนัก
มัน50 ขวดเลยนะน้อง
เอาง่ายนะพี่ยกไม่ถึงกับแย่พี่ไม่ถึงกับแย่แค่กระปอม
ของเท่านั้นผมหาได้ จริงๆอะให้เขาไปเอาเลยก็ได้นะมีอยู่แล้ว
ดึงเวลาหน่อยจะรีบไปให้ง่าย
มึงฟังก่อนมันไม่ได้มีอะไรอ่ะแล้วมันมีได้ไหมล่ะ
นั่นแหละก็
เราก็ต้องสอนฝั่งเราไม่ใช่ว่าจะให้ท้ายอย่างเดียวงี้ไอ้เหี้ยATM ของแท้ดิถ้าเกิดจะมาให้ท้ายก็อย่างเดียวมันไม่ได้มันต้องพูดสองมุม
เดี๋ยวมันก็มา
ผมก็ฟังที่มันพูดกันก่อนถูกปะล่ะ
พูดง่ายนะพี่ยกพูดง่าย
เราก็ต้องมาพูดฝั่งเราบ้างไอ้เหี้ย
ให้แหละแต่ว่าไม่ได้ให้แบบ
สมมติอ่ะสมมติจ่ายไปเออไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อน
ง่ายๆอะ
ควยใครทำก็ไม่เป็นไรไปหมดดิอย่างเงี้ยถูกปะล่ะ ใครทำก็
เราให้อยู่แล้ว
ถือหางกันไปเรื่อยมันไม่ได้ไอ้เหี้ย
แต่ว่าเราให้ช้าหน่อยก็ได้แบบที่แบบ5 ทุ่มเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบไอ้เหี้ยไปรีบให้ควรมันกดเกิน เนี่ยเห็นอีกเดี๋ยวได้ไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนั้นมาตีกูจะด่าให้เลยเนี่ยแต่มันมีเดี๋ยวมันมีอีกเดี๋ยวมันมีอีกกูรู้อยู่พวกเนี้ย
นี่คิดเยอะให้
นั่นแหละคือพวกเราอ่ะมันอยู่ด้วยกันอ่ะมันเข้าข้างกันอยู่แล้วเว้ยแต่ว่ามึงจะเข้าข้างเพื่อนทุกอย่างมันไม่ได้เว้ยคือจะถือหางกันต่อไปไม่ได้
ถูกต้อง
เอออะไรผิดมันก็ต้องมันก็มีส่วนที่มันผิดก็หน่อยนึงก็ถือว่าผิดแต่ถูกป่ะล่ะถ้าเขาจิ้มได้เขาก็จิ้มอ่ะเขาไม่ได้ผิดของเขาเนี่ย
มันจะจิ้ม
เอาพูดตามความจริงนะถ้าเราเป็นเหมือนเขาอ่ะเขาพูดอย่างนั้นแต่เราก็เอาเหมือนกัน
เออ
ถูกปะล่ะ
ก็รู้อยู่มึงอ่ะมึงจำได้ไหมเวลามึงไปเจอแก๊งไหนพูดไม่ดีใส่มึงแค่แอะเดียวอ่ะมึงก็มาบอกพี่ตอนมาบอกกูละมันเหมือนกันเว้ยมันเหมือนกัน
มันกลับกันมันมีแรงแค้นอีกอย่างไงน้องก็วันนั้นน่ะเออน่ะ
มันเหมือนกันมันเหมือนกันถ้าในมุมเขาอะนะ
เรื่องนั้นด้วยแหละ
ใช่
เราแค่อย่าพลาดอย่าพลาดในตอนเนี้ย
เขาอยู่จุดที่สูงกว่าเขาทำอะไรก็ได้จบง่ายๆไม่มีอะไรเลย
เราแค่อย่าพลาดอะแต่วันไหนที่มึงแบบพังอาจขึ้นมาได้อะกูไม่ว่าหรอกมึงจะจิ้มใครอะตอนนี้แค่ทำให้แบบมันไม่มีช่องโหว่ให้แก๊งอื่นมาจิ้มได้บ่อยๆอะแต่วันเนี้ยหาซ้อมให้ได้ก่อนพวกเราอะ
มึงไม่ได้แย่ไปเดินมาดีแล้วแค่อดทนอีกนิด
ไอโฟน
ไม่พี่ไม่พี่
มึงเข้าใจกูเนาะที่กูยกตัวอย่างให้มึงฟังเมื่อกี้
ไม่ผมเข้าใจแล้วพี่เข้าใจ
เออมันไม่ใช่ว่ามึงผิดทั้งหมดหรอกคือส่วนที่มึงผิดอะมันเหมือนแบบมันมีอยู่รูเดียวอะ
รู้
เออมันมีอยู่รูเดียวแล้วเขาจิ้มเข้าไปในรูนั้นอะแค่นั้นเอง
ใช่ผม
เออ
ที่ว่าความสูงของแต่ละเลเวล
ไปงั้นวันเนี้ย
ไม่ต้องไปรีบ
สิ่งที่มึงต้องทำเพื่อแก๊งไปหาแก๊งซ้อมมาให้ได้ไป
เรามีโซนกันไง
ถึงเวลาหน่อยไม่ต้องรีบแต่ว่าเขาให้พรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่
จริงๆเอาของมันมีเลยแต่ว่าผมจะเก็บจะเก็บไว้ใช้ก่อนเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปส่งทีเดียว
ไม่ต้องรีบจะรีบไปไหนแล้ว
เออยังไม่ส่งให้ตอนนี้หรอก
พรุ่งนี้แหละเออ
ไม่ก็ให้ไปแล้วแหละตามที่เขาบอกนะพี่เพราะว่าเดี๋ยว
ให้
เราไม่ถ้าเราอย่างให้
มันอยู่กับผมมานานผมไม่ต้องพูดอะไรกันมันเยอะหรอกไอโฟนอ่ะมันรู้อยู่แล้วว่าผมเป็นยังไงอ่ะ
ไอ้ยกช่างมันเถอะจะให้ช้าให้เร็วสุดท้ายก็
เวลาแก๊งนู้นแก๊งนี้แก๊งนั้นมาแบบพูดผิดใจอะไรเราหน่อยเดี๋ยวตอนผมเป็นกากินังอ่ะมันก็มาบอกผมผมก็จิ้มให้เหมือนกัน มันคือเขาเรียกว่าไงอ่ะมันคือปลาใหญ่กินปลาเล็กอ่ะเพราะกูก็จิ้มให้เหมือนกันเงินฟรีใครจะไม่เอาถูกปะล่ะของฟรีใครจะไม่เอาไอ้เหี้ยไม่ต้องเหนื่อยคนในแก๊งเราคนอื่นฟาร์มให้สบายดิ เอออันนี้พูดถึงหลักความเป็นจริงให้ฟัง ว่าแบบเอ้ยแต่เขามาจิ้มทำไมเล็กน้อยแค่นี้ อันนี้คือกูไม่ได้เข้าข้างเขา แต่กูก็พูดให้ฟังว่าถ้าเกิดเป็นเราเราอยู่จุดเขาเราก็ทำ
พี่เปาดีครับพี่ พี่เปาครับผมเข้าแก๊งกับพี่
เราก็ทำ
พี่ เนี่ยเข้าแก๊งเสียไม่ได้ครับพี่
ไอ้เมิร์ก
สวัสดีครับพี่เปา
เป็นไรเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างครับพี่ชิลไง
เมื่อกี้เจออยู่ดูอยู่ข้างนอกเป็นไงบ้าง
ไรลักเอาไปเอายาไป100 ชุด
ยาอะไร
ยาวิ่งกับยากันพี่ยาวิ่ง <laughs> 100ยากัน50
มูลค่ามาเท่าไหร่อ่ะ
7.5 ล้าน มันเอาจริงน้องมันไม่ได้ผิดขนาดนั้นหรอกพี่มันแค่แบบมันมีรูเล็กๆให้เขาจิ้มอ่ะแล้วมันเขาก็จิ้มเข้าไปในรูนั่นเองพี่
ไอ้ผมแสดงให้ด้วยพี่ผมทำได้นะครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไอ้สัตว์
พอ
หาเรื่องมึง
พอละพอละพอละ อ๋อจบแล้วใช่ป่ะ
จบแล้วพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปจ่ายยาให้เขา50 ชุด
อ๋อก็คือเอายาวิ่ง100 ชุด
ยาวิ่ง100 ขวดแล้วก็ยากัน50
อ๋อยาวิ่ง100 ขวด
เรื่องเกิดจาก airdrop เมื่อกี้ใช่พี่ชนะ airdrop เขา
เกิดจาก airdrop
airdrop บ้าน
ยกตัวอย่างเช่น
ก็ไอโฟนไปพูดว่าเออแบบยากูยังไม่กินยาเลยนะเพื่อนอะไรเงี้ยแต่คือเขามองว่าไปแซะเขาอะไรเงี้ยนึกออกป่ะแต่คือมันจะพูดว่ามันยังไม่ได้กินยาถ้าเกิดสมมติเขาพลิกกลับมาได้มันสามารถกินยาแล้ววิ่งไปล้วงปืนได้อะไรประมาณเนี้ยพี่ในมุมมองของมัน
อ๋อ
ใช่แต่เขามองว่าแบบเอ้ยมึงจะขิงเหรอว่ามึงไม่ได้ใช้ยาอะไรเงี้ยพี่พอเข้าใจไหม ใช่
อ๋อกูไม่กินยาเลยนะเพื่อน
ใช่ใช่ใช่มันแค่จะบอกไอ้บัสบอกผมว่าเออแบบมันยังไม่ได้กินยาเลยเขาลุกมาชุบได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพวกผมชุดใหญ่อะ8-9 คนมันกินยาหมดแล้วเดี๋ยวแค่มันที่ยังไม่ได้กินเพื่อที่จะรอแก้แบบตัวที่จะหยิบปืนเข้ามาเล่นหรือว่าอะไรเงี้ยเออมันจะวิ่งเข้าไปล้วงให้ ใช่
ก็พูดถึงเราก็ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้ามองตามความเป็นจริงเราก็ไม่มีแบบคือเรารู้ตัวเราอยู่แล้วปะ
ใช่ผมก็บอกไอ้น้องมันก็พูดไปแล้วว่าเออมันรู้จุดยืนอยู่แล้วตอนนี้แบบเราแบบกับเขามันไม่ไหวอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า
จุดยืนอยู่แล้ว
ใช่เขาบอกว่าเออมันหลายรอบแล้วที่แบบมีแค่ขอโทษอะไรเงี้ยเขาก็อยากสร้างบทเรียนให้เราบ้าง ก็คือบทที่หนึ่งมายา50 ขวดตอนนี้ ใช่พี่
จะมีบทที่สองไหม
ใช่สารบัญเขียนแค่บทที่หนึ่งมาก่อนตอนนี้ ถ้าบทที่สองมาก็ฮึมอยู่ <laughs> สารบัญจดบทที่หนึ่งมาแล้ว
EP 1นี่มาแล้วเหรอยาเริ่มแล้วนะ
ใช่
150นะ
เบาๆ7.5 ล้าน
ครับผม ก็มีแก๊งไหนที่เรายังไม่เรียกเงินเราอีกไหมครับ
อ๋อตอนนี้น่าจะไม่กล้าจิ้มกับใครเลยพี่ตอนนี้หาซ้อมเนี่ย
พี่เปาสวัสดีครับ